สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ วันนี้ จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองมิวนิกกันจ้ะ ไปไปเที่ยวหาพี่สาวจ้ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของถนนนะ ทางด่วนจ้ะ ไปเที่ยว อูมจ้ะ อยู่ข้างๆมิวนิก พี่สาวไปเที่ยวหาพี่สาวจ้ะอยู่ไกลกันมากเอาของกินไปให้เขา แล้วก็ไปเที่ยวหาเขาด้วยจ้ะ ไปดูบ้านเมืองเขาว่าเป็นไงนี่ก็เป็นบรรยากาศท้องถนนจ้ะรถก็เยอะอยู่เหมือนกันจ้ะ พาชมบรรยากาศสองข้างทาง ที่รถขับรถผ่านจ้ะ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นบรรยากาศรถเยอะจ้ะ ใบไม้เหลืองทองสวยมากจ้ะสองข้างทาง เนี่ยจ้ะ เขาเรียก Golden October หรือว่า สีทองแห่งเดือนตุลาคมจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ บรรยากาศดูนี่จ้ะใบไม้เปลี่ยนสีจ้ะสวย ไปเห็นของจริงแล้วสวยมากจ้ะ ท้องฟ้าก็โอเค สลัวสลัว นี่จะเป็นบรรยากาศถนน เดี๋ยวเจอกันจ้ะ นี่จ้ะเทือกเขา ถนนลงเขาจ้ะก็สวยอยู่ ทุกคน ก็ผ่านแต่ละหมู่บ้านผ่านแต่ละเมืองของที่นี่อะจ้ะ ต้องถ่ายเยื้องๆหน่อยจ้ะเดี๋ยวมันไปติดป้ายป้ายบ้านป้ายรถเขาแล้วมันจะ วิธีดาทันชุด มันจะไม่นั้นจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ มีแต่เทือกเขาทั้งนั้นละจ้ะ ก็ใช้เวลาขับประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอะจ้ะ โอเคประมาณ สองสามร้อย กิโล ถ้า มี วิวทิวทัศน์สวยๆจะถ่ายให้ดูอีกจ้ะ โอ้สวย โอ้ใบไม้สีเหลืองทองสีนู้นสีนี้สวยมากเลยจ้ะทุกคน ดูนี่จ้ะประเทศเยอรมัน ช่วงหน้า ใบไม้ร่วงก็จะประมาณนี้เลยจ้ะใกล้จะถึงแล้วจ้ะ อีกหกสิบกิโล คอยดูจะรถติดอีกแล้วโอ้เซ็งเลย นี่จ้ะบรรยากาศท้องถนน ออกจากบ้านเก้าโมงตอนนี้ก็เที่ยงหนึ่งแล้วจ้ะ สามชั่วโมงละ เหลืออีกห้าเหลืออีกหกสิบกิโลจ้ะ จะถึง ก็ ติดตามชมกันต่อไปจ้ะว่าบ้านเมืองอื่นเขาเป็นยังไงมั่ง ชมวิวทิวทัศน์ สวย เขียวขจีนี่เขาปลูกอะไร เนี่ยจะบรรยากาศสองข้างทางจ้ะ ไม่ขอถ่ายข้างจ้ะเพราะว่า ตรงหน้ามันเป็นรถ เขาคนรถเยอะจ้ะ ก็โอเคจ้ะเดี๋ยวค่อยเจอกันจ้ะ ทุกคนใกล้จะถึงที่หมายแล้วจ้ะ โห ทางเข้าหมู่บ้านปิด ต้องไปทางอ้อมอีกแปดกิโลจ้ะโอ้ เหลือเชื่อนี่ก็จะเป็นบริเวณสองข้างทาง ที่พี่สาวอยู่จ้ะใกล้จะถึงที่หมายแล้วจ้ะ อีกอีกประมาณหกกิโลจ้ะ ติดตามชม ว่าคนเข้าป่าไปด้วยกันเอาอะไรมาให้พี่สาวได้บ้าง ลืมลืมต้นมะเดื่อฝรั่งลืมน้ำพริก ลืมอะไรอีก ลืมเห็ดดองโห คุยธุระกับลูกเรื่องบ้านเลยลืมทุกอย่างเลยจ้ะ ไม่ได้เอามาเสียดายมากมันนึกได้ตอนอยู่กลางทาง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่บ้านจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางข้างหน้าจะบรรยากาศวันนี้แดดอากาศดีมากจ้ะโหข้างหน้าเราจะเป็นป่าเห็ดไหมนะ แต่มาเที่ยวหาพี่สาวแต่งชุดสวยมาไม่เข้าป่าจ้ะวันเนี้ย พามาชมบ้านเมืองอื่นเขาจ้ะ ก็เป็นทุ่งโล่งสองข้างทาง โอ้ย ดันมาเจอทางเบี่ยงจะทางเลี่ยง โอ้แล้วจะไปยังไงกันเนี่ยยังไม่รู้เลยจ้ะติดตามชมต่อไปจ้ะว่าจะเป็นยังไง
Da so nah, ey, warte mal, ich muss ein bisschen näher drauf machen hier.
ทุกคน เราก็มาถึงที่หมายปลายทางแล้วจ้ะ โอเคเจอกันจ้ะ ทุกคนดูนี่จ้ะพี่สาวแฟนเขาทำขนมเค้กไว้ให้ อู้ยน่ากินมากอร่อยด้วยจ้ะทดลองแล้ว ดูนี่จ้ะ อันนี้ลูกสาวเขาก็ทำไว้ให้จ้ะอู้ยพี่สาวใจดี ทำให้ทำไว้ให้รอน้องสาวอู้ยดีใจดีใจจ้ะ ทุกคนลืมถ่ายให้ดูว่าเอาอะไรมาฝากพี่สาวจ้ะ ได้เห็ดผึ้งมาสองสามดอกอันนี้เห็ดถ่านจ้ะแล้วก็เห็ดแม่มด ดอกหนึ่ง แล้วก็อะไร ข้างนอก เห็ดขอนสนจ้ะ โอ้เสียดายมากไปเก็บมาเมื่อวานเนี่ย ขึ้นลาแล้วจ้ะทำไมมันขึ้นลาไวมากอ่ะ โอ้ยเมื่อคืนไปเก็บมาเมื่อวานตอนเย็นอย่างเย็นเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง ว่าพี่เขาจะทำยังไงได้มั่ง เสียดายมากเลยอ่ะ มันทำไมมันเน่าไวจัง แล้วนี่ก็เห็ด เห็ดฟองน้ำของเราจ้า ได้มาให้พี่สาวถุงเบ้อเร่อเลยจ้า นี่จ้ะ ก็พี่สาวก็จัดการจะต้มแล้วจ้ะ แล้วก็อะไรอีกที่ได้มาให้พี่สาว ได้เห็ดนางฟ้าจะมาทำทอดมันกันจ้ะ แล้วก็ได้ มะเดื่อฝรั่งของโปรดพี่สาวจ้ะ เหมือนของโปรดคนเข้าป่าไปด้วยกันเลย แล้วก็ได้มะเขือ มาแล้วก็ได้พริกมา แล้วก็ได้ขนมปังที่โรงงานเขาขายซื้อมาฝากพี่สาวจ้ะ เอา
สวัสดีค่ะ
พี่สาวใจดีมาเที่ยวหาพี่สาวจ้ะยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอให้คนอขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า